มอนยันหลักก็คือมันเป็นท่วงท่าที่ว่าสามารถทำลายคู่ต่อสู้แบบระยะกระชั้นชิดคู่ต่อสู้มาแบบเหมือนจะกอดรัดฟัดเหวี่ยงเราแบบนี้คือมอนยันหลักก็คือสามารถยันไม่ได้เลยเป็นเอกลักษณ์ของมวยไทยเลยครับส่วนมากจะทุกคนต้องเอามาใช้ครับ เถนกวาดลานเป็นท่าแม่ไม้มวยไทยที่อันตรายครับคู่ต่อสู้เราใช่ไหมครับเขาเตะมาเราใช้แม่ไม้มวยไทยเถนกวาดลานท่านี้ล้มมาแขนหักก้นหักหรือคอหักการจับก็คือการโยกซ้ายโยกขวาคือจับถ้าเราล็อกแน่นเมื่อไหร่ก็คือเราสามารถกวาดขาได้เลยแต่ถ้าเราล็อกไม่แน่นคู่ต่อสู้เราจะดึงขากลับมาพอดึงขากลับมาคนที่จับจะเป็นคนที่เสียหลัก จระเข้ฟาดหางก็อันตรายเหมือนกันครับเราเตะพลาดหรือว่าศอกพลาดจระเข้ฟาดหางนี่เป็นท่าที่2คือท่าปะติดปะต่อคือบางทีดึงไม่พ้นน็อกได้ทุกที่ครับลำตัวหรือก้านคอหรือใบหน้าคือลูกตามน้ำอะไรประมาณนี้ครับ นารายณ์บั่นเสียนภาษามวยบ้านเราก็เรียกเตะก้านคอครับมันดูเป็นเอกลักษณ์ของมวยไทยก้านคอก็คือเป็นจุดโฟกัสที่อันตรายที่สุดสมมติว่าเราสะบัดไปโดนก้านคอประมาณสัก 20% เราสามารถหลับได้ หิรัญม้วนแผ่นดินก็คือเป็นท่าแม่ไม้มวยไทยที่ว่าใช้มาตั้งแต่โบราณเหมือนกันท่านี้ก็คือมาประยุกต์ใช้จนถึงทุกวันนี้ประยุกต์ใช้ก็คือมีท่าทางจับแล้วก็ศอกกลับคือศอกข้างหลังเป็นท่าที่สามารถน็อกคู่ต่อสู้ได้ทุกเวลาครับ